Scratch that, bring it back. 내 옆에선
Oh my god ก็คือเหตุที่ว่ากลับมาวันนี้ก็คือเราจะมา reaction น้อง Dream ของเราค่ะวันนี้ MV ออกนะคะ ก็คืออันนี้เป็นแบบ second ของบัมของ Dream ใช่ไหมบัมเต็มอ่ะ คือแบบเราติดตามมาเว้ยแบบบัมดีมากแบบ detail ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยดีมาก เราก็เลยแบบ รอดู MV ไปดูค่ะ โอเค Let's go. สี MV คือสวยมาก
Welcome aboard. Protocol. Calibrating system control.
Scratch that, bring it back. 내 옆에선 몸이 고장나서 난 어질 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 또 돌고 돌아 I'm in 전에 없던 situation.
แจมินคือดีมากดี ดีมาก Buffering Glitch Mode
Watch me, I'ma be crazy. 저항도 못하고 hands up. 돌이켜 놔 into my mind. 한 방에 퍼지는 razor. Wait wait wait. 이건 치명적인 사랑. Shutting me down, 제어 불가. 모두 다 say I'm too much.
สวยค่ะ
Trouble like a missed call. 비상이 걸려. I'm on that glitch mode.
Mode
I'm on that glitch mode.
I'm on a glitch mode.
Scratch that, bring it back. 네 옆에서
อุ้ยแต่โด
몸이 고장났어.
เจโร่เจโร่ เท่มากเลยแบบกระตุก อ่า คือหนึ่งกลุ่ม Let's go. I'm on a glitch mode. มาร์คเท่มาก เท่มาก คือ MV สีเขาสวยมาก Nightmare ดีมาก ดีมาก เท่ ไอ้ใช่นี่เท่อะ ดู cool แบบ cool อะ มันชายแล้วเนี่ย Drop Scratch that
몸이 고장났어.
Oh my god โอ้ยไม่จบไม่จบ ทุกคนคะ คือแบบ MV เขาบอกก่อนนะว่า MV MV ดีมาก คนเท่มาก costume คือดี แต่ เท่มากนะจริงๆอะคือแบบ เท่นะ เท่อะแบบว่าทั้ง MV ทั้งแบบ เราชอบตอนท่อนแบบ ตึกตึกแบบ Glitch mode อะไรสักเขาร้องว่าอะไรอะแบบ Glitch mode อะไรสักอย่างอะคือแบบเท่มากแล้วแบบไม่กี้เจนท่อนสุดท้ายคือดีค่ะ ดีมาก น่ารักมาก หล่อมาก เอาไปเลย ก็คืออันนี้เป็นแบบ ครั้งอัลบั้มเต็ม2ของ Dream เนาะก็ ฝากไว้ในอ้อมกอดแม่ๆทุกคนหรือว่าจะเป็น <laughs> ไม่ใช่แม่ก็ได้ ก็คือดีมากฝากไปฟังด้วย คือดีจริงๆนะมันเท่อะแบบ MV มันดูแบบเท่อะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปฟังแบบเพลงในอัลบั้มอื่นด้วยว่าแบบดีไหมแต่ว่ามันดีอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวนะ คือเมื่อกี้ที่มันมีแบบจุดเราว้าวใช่ปะ คือเราว้าวจีซองมาก เดี๋ยวนะเราขอหาแป๊บหนึ่ง จีซองอันนี้ดีมาก เหมือนอะไรเคยดูเรื่อง Jack Frost ปะ Jack Frost อะ เหมือนมาก สีผมแบบ ดีมาก อันนี้ดีมาก อันนี้แบบ เยี่ยม ยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งดีเลิศ อันนี้ดีจริง โอเค จบแล้วจริงๆ <laughs> คืออันนี้ดีที่แบบเราว้าวอะคือน่ารักมาก แบบความแบบตรงเนี้ย ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ คือแบบปลื้มปริ่มคนเป็นแม่ แต่แบบมันไม่ได้แล้ว ลูกเราโตแล้วไง ลูกเราโตแล้ว โอเค ก็ วันนี้จบไปเท่านี้ เจอกันใหม่นะคะ เจอกัน comeback อื่น อยากให้เราแบบ reaction วงไหนก็เว้นได้ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย อย่าลืมนะคะ